ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม เวลาประมาณตีสี่กว่าๆตามเวลาท้องถิ่น ท้องทะเลแดง ในยามนั้นมันก็เงียบสงบครับ แต่เป็นความเงียบที่น่าอึดอัดเกินไปหน่อย บนท้องฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ Seahawk ของกองทัพเรือสหรัฐลำหนึ่งกำลังบินฉิวอยู่เหนือบนผิวน้ำแค่ประมาณ สองร้อย ฟุตเท่านั้นเอง เสียงใบพัดของมันนั้นดังกระหึ่มไปทั่วสำหรับลูกเรือสามนายใน cockpit พวกเขาก็คิดว่านี่น่ะมันเป็นอีกหนึ่งคืนของการลาดตระเวนตามปกติ คอยสอดส่องหาเรือเถื่อน แล้วก็คอยดูแลความปลอดภัยของเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้เลยก็คือ ลึกเข้าไปบนผืนดินเยเมนที่อยู่ไม่ไกลกันนั้นครับ มันก็ได้มีทีมจู่โจมของกลุ่มฮูตีกำลังเตรียมการบางอย่างที่มันอันตรายกว่าเรือขนปืนหลายร้อยเท่าตัว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่นะครับ กลุ่มฮูตีก็ได้แสดงฤทธิ์เดชมาตลอดครับ ทั้งยิงโดรน ยิงขีปนาวุธใส่เรือบรรทุกน้ำมัน เรือรบ หรือแม้กระทั่งเรือพิฆาตของสหรัฐก็เคยโดนมาแล้วเหมือนกัน แต่ในครั้งนี้ครับ พวกเขาอ่ะต้องการอะไรที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นครับ การสอยเฮลิคอปเตอร์ให้ร่วงได้เนี่ยนะครับ มันคือการสร้างชื่อเสียง แล้วก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อชั้นยอดเยี่ยมเลยทีเดียว และพวกเขาเนี่ยก็มีอาวุธที่เหมาะสมกับงานนี้พอดิบพอดีเลยครับ นั่นก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบประทับบ่ายิง หรือที่เราครับอาจจะคุ้นหูกันในชื่อจรวดนำวิถีด้วยความร้อน ซึ่งมันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับอากาศยานที่บินต่ำโดยเฉพาะเลยนะครับ ในขณะที่ระบบเซ็นเซอร์ของเจ้า Seahawk ครับกำลังทำงานได้ตามปกติ จู่ๆภัยคุกคามก็ปรากฏขึ้นมาครับท่านผู้ชม ในตอนแรกนั้นน่ะมันเป็นเพียงแค่จุดสัญญาณอินฟราเรดจางๆบนหน้าจอ แล้ววินาทีต่อมาเสียงสัญญาณเตือนมันก็ดังลั่นห้องนักบินเลยครับ มีสัญญาณเตือนว่ามีขีปนาวุธกำลังพุ่งเข้ามาสำหรับเฮลิคอปเตอร์แล้วนี่นะครับมันคือฝันร้ายชัดๆเลยนะครับ เพราะว่าพวกเขาอ่ะไม่มีทั้งความเร็วหรือเพดานบินสูงๆที่มันจะเป็นเกราะกำบังได้ การจะรอดจากสถานการณ์แบบนี้ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับเวลาแค่ไม่กี่วินาที สัญชาตญาณแล้วก็ระบบตอบโต้ของเครื่องบินเท่านั้นนะครับแหมกลุ่มฮูตีตอนนั้นก็คงคิดว่าพวกเขาอ่ะกำลังจะได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการจัดการกับอากาศยานของอเมริกาได้เป็นครั้งแรก แต่เรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกลับตาลปัตรไปเลยครับ ไม่ใช่แค่ทำให้พวกเขาต้องเสียหน้าอย่างแรง แต่มันเผยเห็นด้วยว่า พวกเขาอ่ะยังคงห่างชั้นแค่ไหนครับ เมื่อต้องมาเจอเข้ากับนักบินของกองทัพเรือ ที่เก๋าเกมที่สุดในตอนนี้ครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้เจ้า เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ Seahawk เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดาครับ แต่มันคือมีดพับสวิตช์ที่บินได้ของกองทัพเรือสหรัฐเลยก็ว่าได้ครับ มันถูกสร้างบนพื้นฐานเดียวกับเครื่องบิน Black Hawk ที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ถูกปรับแต่งมาเพื่อใช้งานบนทะเลโดยเฉพาะ โดยเจ้ารุ่นโรมิโอครับที่กำลังพูดถึงนี้นะครับมันสามารถทำภารกิจได้สารพัดอย่างเลยครับ ถ้าเทียบเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ถ้ากองทัพเรือบรรทุกเครื่องบิน คือกำปั้นแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วก็เจ้าซีฮอว์กเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับดวงตาหูแล้วก็กรงเล็บอันแหลมคมของกองทัพเรือนั่นเลยครับซึ่งในเช้าตรู่วันนั้นเหนือทะเลแดงครับภารกิจของซีฮอว์กลำนี้ก็คือการบินลาดตระเวนคุ้มกันเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ที่ต้องผ่านช่องแคบบับแอลมันเดฟจุดที่ทะเลแดงบีบตัวแคบลงระหว่างประเทศเยเมนกับจิบูตีเส้นทางนี้ครับมันมีความสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการค้าและขนส่งน้ำมันของทั้งโลกมันจะต้องผ่านจุดนี้ครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นหนึ่งในน่านน้ำที่อันตรายที่สุดในโลกไปแล้วเพราะว่ากลุ่มฮูตีได้ยิงโดรนแล้วก็ขีปนาวุธใส่เรือคอนเทนเนอร์มานับครั้งไม่ถ้วนครับกองทัพเรือสหรัฐนั้นก็จึงต้องเข้ามาประจำการเพื่อรับประกันว่าเส้นทางนี้น่ะจะยังคงเปิดใช้งานได้และเจ้าซีฮอว์กเนี่ยก็คือหนึ่งในแนวป้องกันด่านหน้านั่นเองครับทีนี้เราลองมาดูในห้องของนักบินกันบ้างนะครับท่านผู้ชมข้างในนั้นครับจะมีนักบินสองนายคอยควบคุมการบินและการนำทางส่วนอีกท่านหนึ่งครับจะเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมระบบเซ็นเซอร์และอุปกรณ์สอดแนมต่างๆที่มีอยู่เต็มลำไปหมดเลยครับตรงจมูกของเครื่องบินครับจะมีป้อมกล้องครับที่เรียกว่า เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบ ติดตั้งอยู่คิดง่ายๆนะครับท่านผู้ชมมันคือสุดยอดลูกตาที่มองเห็นได้ทั้งกลางวันกลางคืนแถมยังมองทะลุความร้อนได้ด้วยระบบอินฟราเรดครับส่วนใต้ท้องเครื่องนั้นก็จะสามารถติดอาวุธได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทุ่นโซน่าแล้วก็ตอร์ปิโดสำหรับภารกิจล่าเรือดำน้ำหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นระบบขีปนาวุธ Hellfire สำหรับจัดการเป้าหมายบนพื้นผิวน้ำก็ได้และที่ด้านข้างลำตัวครับนี่นะครับคือปราการด่านสุดท้ายเลยมันคือแท่นสำหรับปล่อยพลุความร้อนหรือว่า flare แล้วก็เป้าลวงที่เรียกกันว่า chaff นั่นเองครับลูกเรือกลุ่มนี้ครับเขารู้อยู่เต็มอกครับว่าไม่ได้บินมาเล่นๆนะการบินเลียบชายฝั่งเยเมนทุกครั้งมันคือความเสี่ยงที่ผ่านการคำนวณมาแล้วเป็นอย่างดีพวกเขารู้ครับว่านักรบฮูตีมีอาวุธจากอิหร่านอยู่ในมือซึ่งมันก็รวมถึงจรวดประทับบ่ายิงหรือ MANPADS ที่ผมนั้นเล่าไปตอนแรกนะครับไอ้เจ้านี่มันถูกออกแบบมาให้วิ่งไล่ตามความร้อนจากเครื่องยนต์โดยเฉพาะเลยครับดังนั้นน่ะทุกภารกิจนั้นมันจึงไม่ใช่แค่การบินแล้วครับแต่มันคือเกมวัดใจที่ตัดสินกันในเสี้ยววินาทีและแล้วในเวลาตีสี่สามสิบนาทีภารกิจตระเวนที่เคยเงียบสงบมันก็ได้กลายเป็นสถานการณ์ที่ชี้เป็นชี้ตายในพริบตาครับเสียงในหูฟังของลูกเรือไม่ใช่เสียงสนทนาอีกต่อไปแล้วแต่มันคือเสียงสัญญาณเตือนการยิงขีปนาวุธที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนชายฝั่งเยเมนเบื้องล่างนี่แหละครับทีมฮูตีนั้นได้เหนี่ยวไกยิงจรวดประทับบ่าออกมาแล้วครับซึ่งก็คาดการณ์กันว่านี่น่ะมันน่าจะเป็นรุ่น ไนน์ เค สามสิบ เอ อิลล่าครับที่อิหร่านนั้นส่งมาให้หรือไม่ก็เป็นรุ่นที่จีนทำลอกเลียนแบบออกมาแต่สำหรับลูกเรือในวินาทีนั้นครับท่านผู้ชมไม่ว่ามันจะเป็นจรวดรุ่นไหนก็ตามครับสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือตอนนี้ครับมีหัวรบลูกหนึ่งกำลังพุ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยความเร็วเกือบสองเท่าของเสียงเลยแต่โชคยังดีครับท่านผู้ชมที่เซ็นเซอร์ของ Seahawk นั้นมันไวสมชื่อจริงๆระบบเตือนภัยขีปนาวุธของเครื่องบินนั้นมันสามารถตรวจจับเปลวเพลิงไฟจากท้ายจรวดได้ทันทีที่มันนั้นถูกยิงออกมาบนหน้าจอใน cockpit นั้นมันก็จะมีสัญลักษณ์สีแดงแปรดสว่างวาบขึ้นมาบอกหมดเลยครับว่าขีปนาวุธน่ะมันมาจากทิศทางไหนบ้างไกลเท่าไหร่เร็วแค่ไหนเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังก็จะตะโกนแจ้งกันดีครับขีปนาวุธมันกำลังมาแล้วนะทางกลับซ้ายนั่นนะครับมันจะทำให้นักบินครับมีเวลาแค่ไม่กี่วินาทีครับผมย้ำนะครับว่าแค่ไม่กี่วินาทีจริงๆในการตอบโต้เฮลิคอปเตอร์นะครับมันไม่มีความสามารถพอที่จะบินหนีจรวดความเร็วสูงได้หรอกครับแถมการบินต่ำติดผิวน้ำแบบนี้นะครับมันก็หมายความว่าไม่มีความสูงพอที่จะดิ่งหลบได้อีกแล้วทางรอดทางเดียวที่เหลืออยู่ก็คือหักเลี้ยวสุดตัวปล่อยระบบป้องกันแล้วก็ภาวนาครับแต่สิ่งที่กลุ่มฮูตีไม่รู้เลยก็คือพวกเขากำลังเดินเข้ามาติดกับดักที่ถูกวางเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วเพราะว่าระบบป้องกันตัวของซีฮอว์กนั้นถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับการซุ่มโจมตีแบบนี้โดยเฉพาะเลยครับพวกความร้อนหรือว่า flare ที่ปล่อยออกไปนะครับมันคือการระเบิดของแมกนีเซียมที่ร้อนจัดเพื่อล่อให้ระบบนำวิถีของขีปนาวุธนั้นหันไปสนใจเป้าหมายปลอมแทนความร้อนจากเครื่องยนต์ครับส่วนเป้าลวงหรือว่า chaff นะครับจะใช้ก่อกวนขีปนาวุธที่นำวิถีด้วยเรดาร์แต่ลูกนี้เนี่ยมันเป็นแบบอินฟราเรดครับและที่สำคัญที่สุดนะครับลูกเรือกลุ่มนี้ครับซ้อมสถานการณ์แบบนี้มาเป็นร้อยรอบแล้วครับเรียกได้ว่าความจำของกล้ามเนื้อนะครับมันก็จะตอบสนองออกมาในเสี้ยววินาทีแบบอัตโนมัติแบบนี้แหละครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวตัดสินความเป็นความตายในชีวิตเลยทีเดียวในขณะที่ขีปนาวุธครับพุ่งเข้ามาใกล้นะครับเฮลิคอปเตอร์เองก็เอียงกระเทเร่หักเลี้ยวอย่างรุนแรงเหนือผิวน้ำใบพัดของมันปั่นป่วนอากาศที่หนาแน่นกลุ่มฮูตีที่มองจากผืนดินก็คงจะกำลังนับถอยหลังสู่ชัยชนะในใจครับแต่หารู้ไหมว่าพวกเขากำลังจะได้เรียนรู้บทเรียนที่ราคาแพงว่าตัวเองอะเล่นผิดชั้นไปไกลแค่ไหนครับเรียกได้ว่ากระดูกคนละเบอร์บรรยากาศในห้องนักบินซีฮอว์กนั้นก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับจากการลาดตระเวนอันเงียบสงบกลายมาเป็นสมรภูมิรบแบบเต็มรูปแบบในทันทีนักบินกระแทกคันบังคับไปทางซ้ายสุดสุดแรงเกิดบังคับให้เฮลิคอปเตอร์หักเลี้ยวอย่างรุนแรงเหนือผิวน้ำส่วนนักบินผู้ช่วยเองก็เตรียมระบบป้องกันไว้ให้พร้อมนะครับนิ้วโป้งของเขานั้นวางอยู่เหนือสวิตช์ปล่อยจากนั้นคำสั่งที่ลูกเรือเฮลิคอปเตอร์ทุกคนจำจนวันตายนั้นก็ดังขึ้นปล่อย flare ปล่อย flare ปล่อย flare นะครับลูก flare แมกนีเซียมร้อนจี๋จำนวนมหาศาลนั้นมันก็พุ่งออกมาจากท้ายเครื่องแต่ละลูกนั้นก็ลุกไหม้ด้วยอุณหภูมิหลายพันองศาร้อนยิ่งกว่าไอเสียจากเครื่องยนต์ของมันเสียอีกครับสำหรับหัวรบขีปนาวุธแล้วมันก็เหมือนจะเจอเป้าหมายใหม่ที่สว่างจ้า และน่าสนใจกว่าเยอะเลยครับ แต่คำถามก็คือมันจะหลงกลไหม เจ้าหน้าที่ควบคุมเซ็นเซอร์ยังคงจับตาดูภัยคุกคามอย่างไม่กระพริบครับ ขีปนาวุธเองก็ยังคงตามอยู่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว เสียงของเขาเฉียบขาดและเป็นมืออาชีพมากๆครับ ประสบการณ์ที่ฝึกฝนมาหลายปีนั้นถูกบีบอัดลงไปในเวลาแค่ สาม วินาที นักบินไม่ได้เอามันอีกต่อไปแล้วครับ แต่กำลังบินเพื่อสร้างมุมหลบหลีก พยายามบิดทิศทางของไอเสียให้พ้นจากวิถีของจรวดทุกองศาที่เอียงตัว ทุกๆความร้อนที่เพิ่มขึ้น มันมีความหมายหมดเลยครับ แล้วจู่ๆก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมา เจ้าขีปนาวุธหักเลี้ยวอย่างกระทันหันครับ หัวของมันพุ่งเข้าหาพลุ flare ลูกหนึ่งก่อนที่จะระเบิดตัวเองกลางอากาศ โดยไม่สร้างความเสียหายใดๆ มีเพียงแค่เศษซากที่ร่วงหล่นลงสู่ท้องทะเล แต่การต่อสู้ก็ยังไม่จบนะครับ ลูกเรือทุกคนครับรู้ดีว่าปกติแล้วกลุ่มฮูตีไม่ได้ยิงแค่ลูกเดียวครับลองสแกนพื้นที่ต่อ พวกมันน่าจะมีท่อยิง อีกลูกเตรียมไว้อยู่ เสียงนักบินตะโกนสั่งขึ้นครับ ณ จุดนี้ครับลูกเรือเองก็ตัดสินใจแล้วครับว่าจะปฏิบัติการภารกิจต่อไป หรือจะเปลี่ยนจากฝ่ายรับเป็นฝ่ายรุก เพราะว่าเจ้าซีฮอว์กลำนี้น่ะไม่ได้มีดีแค่บินหนีนะครับ ที่ปีกของมันนั้นมีขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire ติดไปด้วยครับ และเจ้าหน้าที่เซ็นเซอร์ก็ได้ระบุตำแหน่งที่มาของระบบการยิงชายฝั่งไว้เรียบร้อยแล้ว แค่กดปุ่มเดียวก็หมายถึงการตอบโต้ได้ทันที แต่เดิมพันมันสูงกว่าแค่การเอาชีวิตรอดนะครับ การเข้าปะทะมันหมายถึงการยกระดับความขัดแย้ง ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ในพื้นที่ช่องแคบแห่งนี้ได้เลย กลุ่มฮูตีเองครับก็คงคิดว่าพวกเขาอ่ะไล่ต้อนซีฮอว์กจนจนมุมแล้วล่ะครับ แต่ว่าพวกเขาไม่รู้เลยครับว่าลูกเรือบนเครื่องอ่ะได้เปลี่ยนเกียร์แล้ว พวกเขากำลังจะเปลี่ยนจากการป้องกันตัวอย่างสุดชีวิตไปเป็นการตอบโต้ที่ผ่านการคำนวณมาอย่างดีเยี่ยมซีฮอว์กนั้นบินฉิวเหนือผิวน้ำต่ำมากจนลมจากใบพัดทำให้เกิดรอกคลื่น กล้องอินฟราเรดกวาดสำรวจแนวชายฝั่ง และก็ล็อกเข้ากับสัญญาณความร้อนของจุดที่กลุ่มฮูตียิงขีปนาวุธได้อย่างแม่นยำ โอ้โห นักรบกลุ่มนั้นกำลังรีบใส่กระสุนลูกใหม่อยู่เลยครับ คงจะมั่นใจนั่นแหละครับว่าเฮลิคอปเตอร์อเมริกันน่ะเป็นเป้านิ่มๆ แต่ความเชื่อนั้นมันกำลังจะย้อนกลับมาทำร้ายเขาอย่างแสนสาหัสเลยทีเดียว นักบินผู้ช่วยนั้นได้เลือกอาวุธแล้วก็เตรียมขีปนาวุธ Hellfire ให้พร้อมใช้งานแล้วครับ ซึ่งมันก็ต่างจากจรวดของฮูตีลิบลับเลยครับท่านผู้ชม ไอ้เจ้านี่น่ะไม่ต้องพึ่งโชคครับ มันนำวิถีด้วยเลเซอร์ มีความแม่นยำระดับบวกลบไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตร และสามารถโจมตีได้ไกลเกินกว่าอาวุธประทับบ่าทุกชนิดที่จะยิงถึง ในขณะที่เจ้าหน้าที่เซ็นเซอร์กำลังเล็งเป้าหมายเสียงอันเยือกเย็นก็ดังมาจากด้านหลังครับ เล็งเป้าหมายแล้ว นิ้วโป้งของนักบินนะครับก็จะกดลงไป และด้วยเสียงคำรามกึ่งก้องซีฮอว์กนั้นก็จะได้ปล่อยขีปนาวุธ Hellfire ออกไปเพียงไม่กี่วินาทีต่อมา ขีปนาวุธนั้นมันก็จะพุ่งแหวกอากาศครับ ซึ่งมันก็จะไม่ต่างจากลูกศรเพลิง ที่มุ่งหน้าไปยังเป้าหมายอย่างแม่นยำกลุ่มฮูตีนั้นไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำครับ แสงสว่างจ้ามันก็ฉีกที่มั่นของพวกเขากระจุยกระจายไปหมดแล้ว กวาดล้างทั้งทีม ที่เมื่อครู่นี้ยังพยายามจะสร้างผลงานชิ้นโบแดงของตัวเองไปจนหมดสิ้น ลูกเรือนั้นไม่ได้ร้องโฮดีใจนะครับ ไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนี้ครับเพราะมัวแต่เวทนาอยู่ซีฮอว์กนั้นหักเลี้ยวบินจากไปทันที พร้อมรับมือภัยคุกคามครั้งต่อไป แต่ในการปะทะแค่ครั้งเดียวนั้นครับสถานการณ์มันก็ได้พลิกผันกลับตาลปัตรกลุ่มฮูตีเปลี่ยนจากกลุ่มผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่า แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าชัยชนะที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำลายเป้าหมาย สิ่งที่กลุ่มฮูตีไม่ทันได้คิดเลยก็คือ การที่พวกเขาครับเล็งเป้ามาที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้มอบของขวัญล้ำค่าให้กับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ไปโดยไม่รู้ตัวครับ เพราะว่าทุกวินาทีที่พวกเขาเล็งเป้า ทุกสัญญาณเรดาร์ทุกคลื่นความร้อน ทุกการสื่อสารระหว่างการเตรียมการทั้งหมดนี้ครับมันถูกดูดเข้าไปเก็บไว้ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ของซีฮอว์กจนหมดสิ้น ในขณะที่พวกเขาครับพยายามที่จะสร้างผลงานชิ้นโบแดง พวกเขาเนี่ยกลับมอบข้อมูลสำคัญที่จะย้อนกลับมาหลอกหลอนตัวเองในการรบครั้งต่อๆไปครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวนะครับ แต่ทะเลแดงในคืนนั้นน่ะมันเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายเลยครับ ทันทีที่ระบบป้องกันซีฮอว์กนั้นตรวจจับการยิงขีปนาวุธได้ มันก็ไม่ใช่แค่ลูกเรือที่รู้แล้วครับ แต่ว่าเรือบรรทุกทุกลำในกองเรือเฉพาะกิจของสหรัฐน่ะก็ได้รับการแจ้งเตือนไปพร้อมกัน อย่างบนเรือพิฆาต USS Carney นะครับที่อยู่ใกล้ๆ เจ้าหน้าที่สามารถเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบเชื่อมโยงข้อมูลเลยครับ และภายในไม่กี่วินาที กองเรือทั้งหมดนั้นก็จะถูกปรับขบวนเข้าสู่สภาวะป้องกันเต็มรูปแบบ แล้วมันก็ได้มีเสียงวิทยุยืนยันกลับมาครับคลานี่รับทราบงดใช้อาวุธคงท่าทีป้องกันไว้ มีอากาศยานไร้คนขับกำลังเข้ามาจากชายฝั่ง โอ้โห กลุ่มฮูตียังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ แม้ว่าทีมยิงทีมแรกครับจะถูกจัดการไปแล้วก็ตามแต่หน่วยที่สองกำลังปล่อยโดรนจากพื้นที่ลึกเข้าไปในแผ่นดินเยเมน นี่มันไม่ใช่โดรนทหารเกรดล้ำๆแบบ Predator นะครับท่านผู้ชมแต่มันคือโดรนโจมตีแบบพลีชีพเที่ยวเดียวที่ดัดแปลงกันเองครับ ราคาประหยัดครับบินช้าแต่อันตรายถึงตายได้เลย ถ้ามันชนถูกจุดสำคัญและที่สำคัญเลยก็คือ ถ้ามันมากันเยอะๆเป็นฝูงแล้วล่ะก็ มันก็จะสามารถเอาชนะระบบป้องกันที่ทันสมัยได้เหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้เจ้าซีฮอว์กเองก็มีสองภารกิจในเวลาเดียวกันแล้วครับ คือต้องเอาตัวรอดด้วยครับ แล้วก็ต้องชี้เป้าให้อาวุธหนักของกองทัพเรือด้วย ชุดเซ็นเซอร์ของมันนั้นตรวจจับโดรนในลักษณะของจุดความร้อนที่ลอยขึ้นมาจากชายฝั่ง ลูกเรือระบุเป้าหมาย แล้วก็ส่งต่อพิกัดไปยังเรือพิฆาตทันที วินาทีต่อมาช่องยิงขีปนาวุธของเรือคานี่ก็ได้เปิดออกจรวดพื้นสู่อากาศยาน เอส เอ็ม ทู สองลูกพุ่งทะยานแหวกแนวความมืดไปบนฟ้า ซึ่งแนวควันที่พุ่งออกไปนี่นะครับมันก็จะมองเห็นได้ชัดเลย แม้จากตำแหน่งของซีฮอคที่บินอยู่ต่ำกว่านั่นแหละครับ การปะทะกันมันก็เกิดขึ้นรวดเร็วโดรนสองลำนั้นหายวับไปในลูกไฟกลางอากาศเลย เจ้าซีฮอคซึ่งยังคงบินต่ำอยู่ มันก็ได้หันกล้องไปยืนยันการทำลายเป้าหมายส่วนโดรนที่เหลืออยู่ก็เริ่มสับสนแล้วครับ ระบบ จี พี เอส ของพวกมันนั้นกำลังถูกกองเรือรบกวนสัญญาณลำหนึ่งนั้นร่วงลงทะเลไป ส่วนอีกลำนั้นก็บินหลงทิศเข้าไปในทะเลทรายที่ว่างเปล่า ความพยายามซุ่มโจมตีครั้งนี้ครับมันล่มสลายไม่เป็นท่าเลยครับท่านผู้ชม กลุ่มฮูตีคิดว่าพวกเขาสามารถฉวยโอกาสจากเฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำและขับช้าได้ แต่พวกเขานะครับกลับกลายเป็นคนจุดชนวนปฏิกิริยาลูกโซ่ซะเอง ทั้งการตอบโต้จากเฮลิคอปเตอร์ การยิงสกัดจากเรือพิฆาต แถมยังเปิดโปงเครือข่ายโดรนของตัวเองให้เขารู้อีกชั้นหนึ่ง แต่สำหรับลูกเรือซีฮอคแล้วครับอะดรีนาลีนนั้นยังไม่ลดลงง่ายๆนะครับ ข้อนิ้วของพวกเขานั้นยังคงขาวซีดในขณะที่จับคันบังคับอยู่ครับดวงตาของเจ้าหน้าที่เซ็นเซอร์ยังคงจับจ้องไปที่หน้าจออินฟราเรดเพราะว่าพวกเขารู้ดีครับว่าทุกครั้งที่กลุ่มฮูตีโจมตี พวกเขาน่ะก็จะได้เรียนรู้ และทุกครั้งที่ฝ่ายอเมริกันตอบโต้ พวกเขาก็จะได้ส่งสารกลับไปเช่นกัน และพอเวลาถึงรุ่งสางนะครับ ทะเลแดงนั้นก็กลับมาดูสงบอีกครั้งหนึ่งครับ ภายใต้ความสงบนั้นนะครับ ความสมดุลของพลังมันก็ได้เปลี่ยนไปแล้วครับ กลุ่มฮูตีพยายามจะสร้างข่าวใหญ่ด้วยการสอยเฮลิคอปเตอร์อเมริกัน แต่กลับกลายเป็นว่าไปเปิดไพ่ของตัวเองจนหมดสิ้นเลยสูญเสียทั้งอาวุธแล้วก็ส่งมอบข้อมูลข่าวกรองชั้นดีให้กับกองทัพสหรัฐไปฟรีๆซะอย่างนั้นครับสำหรับลูกเรือซีฮอคแล้วนะครับ การรอดชีวิตนั้นมันไม่ใช่แค่โชคช่วยเลยครับ แต่มันคือการเตรียมพร้อมทุกขั้นตอนที่ทำนั้นมันก็จะผ่านการฝึกซ้อมมาแล้วนับร้อยครั้งเลยครับขีปนาวุธที่เกือบจะปลิดชีวิตของพวกเขาได้เลยครับ คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นครับว่าการฝึกฝนและก็เทคโนโลยีนั้นมันสำคัญแค่ไหนเฮลิคอปเตอร์นั้นอาจจะบินหนีจรวดไม่ทันครับ แต่ระบบป้องกันแบบหลายชั้น ตั้งแต่ flare บนเครื่องไปจนถึงเครือข่ายเรดาร์ของกองทัพเรือ มันก็ได้มอบโอกาสให้พวกเขาครับ สู้กลับได้ แต่ก็ดูเหมือนกับว่ากลุ่มฮูตีครับพวกเขาจะได้เรียนรู้บทเรียนที่แสนเจ็บปวดยิ่งกว่าครับจรวดประทับบ่ายิงนั้นมันมีประสิทธิภาพก็จริงครับ แต่มันก็จะมีผลก็ต่อเมื่อเป้าหมายไม่พร้อมหรือว่าระบบป้องกันไม่ทำงานครับ เมื่อต้องมาเจอกับกองทัพเรือสหรัฐ มันก็เรียกได้เลยครับว่าหน้าต่างแห่งโอกาสนั้นน่ะมันแทบจะไม่มีอยู่จริงเลยครับ และที่แย่ไปยิ่งกว่านั้นเลยก็คือ ข้อมูลที่อเมริกันเก็บได้จากการยิงของพวกเขาทั้งสัญญาณความร้อนของขีปนาวุธแล้วก็การสื่อสารทางวิทยุตอนนี้ครับมันตกไปอยู่ในมือของอเมริกันหมดแล้วอะและนั่นก็หมายความว่าในครั้งต่อไป การตรวจจับมันจะเร็วกว่านี้อีกครับมาตรการตอบโต้มันจะเฉียบขาดแล้วก็เฉียบคมมากยิ่งขึ้น และการแก้แค้นมันก็จะค่อนข้างแม่นยำมากกว่าเดิมนะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์แล้วการซุ่มโจมตีที่ล้มเหลวนี้ มันก็ตอกย้ำให้เห็นเลยครับว่าทำไมกองเรือสหรัฐน่ะถึงเป็นเจ้าแห่งน่านน้ำชายฝั่งซีฮอคลำเดียวน่ะก็ไม่เพียงแค่ รอดชีวิต แต่มันยังเปลี่ยนการป้องกันให้เป็นการรุกล่อเป้า ให้โจมตีหันเหออกจากเรือสินค้า และสามารถชี้เป้าให้เรือพิฆาตได้ในขณะที่ตัวเองกำลังสู้รบอยู่ และนั่นนะครับมันคือการทวีกำลังรบในทางปฏิบัติของจริงเลยครับ กลุ่มฮูตีก็หวังผลทางการโฆษณาชวนเชื่อครับ แต่สิ่งที่พวกเขาทำมันกลับกลายเป็นกรณีศึกษาของการทำอะไรที่แบบว่าเกินตัวนะครับ จากเป้าหมายในการสร้างความอับอายให้กับอเมริกา ใครจะไปคิดหรอครับว่าพวกเขาอ่ะจะต้องมาจบลงด้วยการป่าวประกาศจุดอ่อนของตัวเองให้กับโลกได้รับรู้ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาเสนอนี่นะครับ มันก็มาจากสื่อของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเองทั้งนั้นนะครับ ไม่แปลกนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลมันจะค่อนข้างจะอวยไปทางนั้นหน่อยนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้ว ไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็ตัวเองครับ ก็ขอให้สมปรารถนามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ